ทางทีมฉลามขอขอบคุณทุกความกรุณาที่เปย์ไก่เข้ามานะคะที่ช่วยกัน support ในการแข่งขันท้าดวลความนิยมเพื่อรับป้ายทีมนะคะ ขอขอบคุณมากๆมาณที่นี้ด้วยนะ ส่วนใครที่ต้องการป้ายนะคะ ต้องรอไปรอบหน้าเลย เพราะว่ารอบนี้ได้จบลงแล้วไม่สามารถรับป้ายได้อีกแล้วนะคะ กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้มีในทางด้านของวงล้อเพชรแดงมาแล้วนะ ก็รอกันหลายวันเลย ในส่วนของวงล้อเนี่ยเขาจะมีการรีนะคะ ทุกๆ 2 เดือนจะรีก่อนหน้ารีซีซั่น1อาทิตย์นะคะ ของที่เข้ามาจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ชุดเซตนะ ก็จะเป็นการวนของชุดเก่านะคะ ในส่วนของตัวชุดนั้นจะใช้เพชรแดง 10 ชิ้นนะ ส่วนหัว 5 ชิ้นนะคะ แล้วก็ของเก่าก็ยังอยู่นะ รวมไปถึง skin ปืนใหม่เพิ่มเข้ามาอีก 3 skin นะคะ อูซี่ ลูกซอง แล้วก็ M16 นะ แม็กเลเวล 5 ทั้งหมดเลยนะ ในส่วนของเพชรแดงนะคะ จะมีการันตีให้นะว่าสุ่มครบ 25 ครั้ง อันนี้จะรีทุกอาทิตย์นะคะ สามารถมาสุ่มเพื่อสะสมเพชรแดงกันได้ ตอนนี้มีเพชรแดงสะสมอยู่ที่ 38 ชิ้นนะคะ หาอีก 7 ชิ้นนะ จะแลกครบทั้ง 3 ชุดเลย ครั้งแรกนะคะ 5 UC เดี๋ยวจะกดทีละ 10 นะคะ 10 ครั้งนะ ราคาอยู่ที่ 200 UC นะคะ ไอ้ที่เป็นคล้ายๆจรวดนั่น อันนั้นคือเศษของเพชรแดงนะ รวบรวม 30 ชิ้นจะได้เป็นอันใหญ่ 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็เขามีการันตีด้วย เกลือสูงสุดเนี่ย 40 ครั้งจะได้รับแน่นอนนะคะ เพชรแดง 1 ชิ้น แต่คงไม่มีใครเกลือจนแบบเต็ม 40 ทุกรอบหรอกเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นการแลกนะคะ ของไม่ค่อยออก มีรอบก่อนนะ ของออกดี ได้มาอีก1นะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย 3 ชิ้นแล้วนะ ขาดอีก4นะคะ อีก3อีก2มาหน่อย มาหน่อย มาไวๆหน่อย โอ้โห การันตี 40 มานะอันนี้ ขาดอีก1ชิ้นนะคะ การันตีอีกแล้ว ครบแล้วไหมอ่ะ 45 ชิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแลกกันเลยนะ โอ้โห 2 ชิ้นหลังเนี่ย สุ่ม 80 เลยนะ แลกสะสมไว้ทุกชิ้นนะคะ แต่มันก็คือ ก็ยังดีกว่าแบบไปสุ่มแบบเพียวๆแบบเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนมันสุ่ม 10 ครั้ง 1,200 UC เลยนะ ของเก่าพวกเนี้ย ใครที่เพิ่งมาเล่นนะ หรือว่าเพิ่งมาเก็บสะสมของแดงตอนหลังๆเนี่ยถือว่าคุ้มมาก <laughs> เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของปืนก็มีแล้วนะ เดี๋ยวค่อยไปอัพทีหลังนะ ถ้าจะใช้อันไหน แต่ส่วนมากก็ปืนก็ไม่ค่อยได้อัพนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ก็อัพเฉพาะปืนที่จะใช้จริงๆนะ แล้วก็ท่านะ เขาจะมาพร้อมกับชุดเลย 2 ท่าด้วยกัน ชุดสีขาวไม่มีท่านะ เป็นท่าเชิดสิงโต 1 ท่านะคะ เหมาะกับเทศกาลตรุษจีนนะ <laughs> แล้วก็อีกท่าหนึ่งนะก็เป็นท่าชุดสีขาวที่ใส่อยู่นะคะ สรุปแนวที่สุ่มไป 181 ครั้งนะคะ สูญเสียไป 3,605 UC ได้เพชรแดงมา 7 ชิ้น แล้วก็ในส่วนของคนที่อยากได้ 1 ชุดนะคะ ก็เพชรแดง 10 ชิ้นเนาะ ก็น่าจะเสียนะ เกลือสูงสุดไม่น่าจะเกิน 7,000 UC นะคะ ประมาณนี้ สุ่มได้อะไรกันบ้างนะคะ เสียไปเท่าไหร่ยังไงก็มาพูดคุยกันนะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย